องด้วย จักระที่6หรือตาที่3นั่นเองนะครับ เราถึงจะได้เห็นในสิ่งพวกนี้นะ แต่ถ้าเราไม่เห็นมันก็เข้าใจแหละ แต่ว่าคนที่ไม่เห็น ก็น่าจะถ้าคุณไม่เห็นในเรื่องพวกนี้นะครับ คุณก็น่าจะเพลาๆลงบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดเอามันนะ บางคนบอกว่าพวกพิธีกรรมพวกทำพวกนี้เป็นพวกโมฆะบุรุษนะครับ มันไม่น่าเกิดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่รู้กับเราไง อย่างอาจารย์ทำพิธีกรรมอาจารย์รู้ไงว่าอาจารย์มันของจริงมันของแท้นะครับ มันไม่ใช่ของปลอมเหมือนที่เขาเข้าใจ เหมือนที่คนตื่นธรรมเข้าใจนะ เหมือนคนที่สาวกคนตื่นธรรมทั้งหลายคนที่อ่านแต่ในตำรับตำราเข้าใจ นะครับ สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันสุดๆแล้วแหละ อาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ทำแบบนี้มันคือสุดๆแล้ว มันไม่มีใครที่ไหนทำได้ไง อาจารย์ถึง ภูมิใจและดีใจที่องค์เทพเทวดานะครับ ทั้งองค์ปู่ศรีสุโธและองค์ปู่ยมทูตและองค์เทพหลายๆองค์นะครับ ที่ท่านให้วิชาอาจารย์มา อาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ภูมิใจที่ได้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจสุดๆนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ ดวงวิญญาณหลายๆดวงวิญญาณนะครับ ให้เขาได้ไปผุดไปเกิด นะครับ บางคนไม่เชื่ออาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้ว่า ไม่เชื่อก็กด Subscribe กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆดูกันไป นะ วันนี้มันยังไม่ถึงวันของท่าน อาจารย์จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ อันนี้ไม่ใช่นิทานเด้ออันนี้เป็นเรื่องจริง อาจารย์มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง นะ อาจารย์มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งรู้ไหมเพื่อนอาจารย์ <laughs> เพื่อนอาจารย์มันไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ แล้วมันชี้หน้าอาจารย์ด้วยนะครับว่ามึงหากินกับความเชื่อ มึงมาหาหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้าน ไอ้นี่มันชื่อไอ้หนุ่มนะครับไอ้หนุ่มไพจิตรนะ วันหนึ่ง มันเลิกงานนะครับ มันขับรถไปชน10 ล้อขนอ้อยนะครับ แล้วเสียชีวิตอยู่เนี่ย อยู่เลยบ้านอาจารย์ไปประมาณ 2-3 กิโลเนี่ยอยู่บ้านดงลิง นะ ก็ อาจารย์ก็ ไปทราบข่าวในเพจของ อุดรธานีสักอย่างนี่แหละอุบัติเหตุอุดรธานีมันวิ่งมาโผล่ที่หน้าฟีดของอาจารย์ทั้งที่อาจารย์ไม่ได้กดติดตามนะ อาจารย์รู้เลยว่ามันพยายามทำ <laughs> มันรู้ว่ามันเสียชีวิตแล้วมันรู้ไง มันรู้ตัวไงว่า เฮ้ย ไอ้หมอน้ำมันของจริงเว้ยหมอน้ำเนี่ยเพื่อนกูมันของจริงเว้ยอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไม่ได้ไปเกิดนะ ไม่ได้ไปเกิดนะครับ คนที่3ลักษณะนะครับ ของการเสียชีวิตไม่ได้ไปเกิดนะ1คนที่ถูกทำแท้งไม่ได้ไปเกิดนะ คนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ได้ไปเกิดนะ3คนที่ทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตนะครับแต่กินคอกินยาตุยผูกคอตุย ยิงตัวตุยทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ย ไม่ได้ไปเกิดนะ แล้วเพื่อนอาจารย์คนที่มองว่าอาจารย์เป็นคนที่แบบมาหากินกับความเชื่อพวกนี้นะ มันเสียชีวิตปั๊บมันรู้ทันทีว่ามันไม่ได้ไปเกิด เมื่อถึงเวลาของมันน่ะมันเสียชีวิตปั๊บมันก็มาหาอาจารย์มันเนี่ย อาจารย์ไปงานศพปกตินะผ่านไปปีหนึ่งนะมันไม่ได้ไปเกิดนะมาหาอาจารย์อยู่3 วันติดต่อนะ วันแรกนะมาประมาณ2 ทุ่มนะครับ มาหยอกอาจารย์น่ะอาจารย์ก็ว่ามันเป็นใครวะไอ้นี่นะวันที่2มาก็มากวนอาจารย์อีก วันที่3มันก็มากวนอีกนะครับ2 ทุ่มประมาณตี 2แล้วก็ตี 3มาต่อเนื่องกัน3 วันนะครับจากนั้น อาจารย์ก็มานั่งเนี่ยนั่งคุยกับองค์เทพเทวดานี่แหละว่า ดวงวิญญาณดวงนี้เป็นใครทำไมมากวนเราถึง3 วัน นะ จึงรู้ว่านะครับมันก็มาบอกแล้วว่ากูเองเพื่อนบอกเอ้า <laughs> นี่แหละครับเมื่อตัวเองเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับแล้วตัวเองไม่ได้ไปเกิดสุดท้ายก็มาหาเรามาหาเพื่อนที่มันเคยมองว่าสิ่งที่มึงทำเป็นเรื่องงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อมโนเพ้อพกไปเองหากินกับความเชื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่สิ่งที่มันเคยพูดกับอาจารย์นะ สุดท้ายแล้วมันก็มาหาอาจารย์แล้วให้มาอ้อนวอนขอร้องให้อาจารย์ส่งมันไปเกิดเรื่องของเรื่อง นี่แหละมันไม่ถึงคราวของตัวเองน่ะมันก็ไม่รู้ในเรื่องพวกนี้ เมื่อถึงคราวตัวเองแล้วก็ มาอ้อนวอนขอร้องเราไงสรุปแล้วเป็นไงล่ะ เราถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะฟังไปก่อนอย่าเพิ่งไปปรามาสนะอย่าเพิ่งปรามาสเหมารวม เฮ้ยพิธีกรรมพวกนี้หลอกลวงว่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเหมารวม มันยังมีเหนือฟ้ายังมีฟ้าอยู่ หนึ่งเดียวในประเทศไทยอาจารย์ถึงกล้าพูดไงว่านี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทำพิธีส่งดวงวิญญาณไปเกิดได้จริง นะ อย่าเพิ่งเหมารวม อย่าเพิ่งมาบอกว่าคนที่ทำพิธีกรรมส่งดวงวิญญาณเป็นพวกโมฆะบุรุษเหมือนที่คนตื่นธรรมพูด อย่าเพิ่งเหมารวมแบบนั้น ถ้าเรายังไม่รู้จริงอย่าเพิ่งพูด เราอ่านแต่ในตำรับตำรา นะ อ่านแต่ในตำรับตำราเลยไม่รู้ว่าของจริงมันเป็นยังไงของแท้มันเป็นแบบไหน นี่อาจารย์ยกตัวอย่างเพื่อนของอาจารย์ให้ฟังนะ มันแปลกไหมล่ะ จากที่เป็นคนที่ไม่ มองเราอย่างนั้นอย่างนี้มองเราเป็นผู้ร้าย หาว่าเรามาหากินกับความเชื่อสุดท้ายแล้วตัวเองเสียชีวิตด้วย ประสบอุบัติเหตุ นะมันก็ต้องมาหาอาจารย์มาอ้อนวอนขอร้องให้อาจารย์ส่งมันไปเกิด สุดท้ายเป็นไงล่ะก็เพื่อนกันนะมันตัดขาดกันไม่ได้เพื่อนกันมันไม่มีวันตายถึงมันจะอยู่ภพภูมิไหนก็ตาม อาจารย์ก็ต้องทำพิธีส่งมันไปเกิด นะ ส่งมันไปเกิดแล้วมันก็จะไปชดใช้กรรมก่อนนะ ที่อบายภูมิ หรือบางคนนะอาจารย์ บางคนอาจจะไป บนสวรรค์ก็เป็นไปได้นะครับ ค่อยลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ตอนที่มันไปชดใช้นะครับ อบายภูมิไม่รู้ว่ามันไปเกิดภพภูมิไหนนะ เพราะว่าอบายภูมิมีอยู่ 4 ภพภูมินะครับ มีนรก มีเปรต มีอสุรกาย แล้วก็มีสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้มันไปเกิดที่ไหน อันนี้อาจารย์ไม่รู้นะ แต่ที่แน่รู้แต่ว่ามันไปอบายภูมินะครับ มันไปอบายภูมิปั๊บแล้วมันก็มาเกิดในโลกมนุษย์ มันก่อนที่มันจะมาเกิดในโลกมนุษย์ มันก็มาบอกอาจารย์ ว่าขอบใจนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปเกิด ไปเกิดก่อนนะ จากนั้นอาจารย์ก็ได้ข่าวว่าน้องสาวมันนะมีท้องมีน้อง นั่นแหละ มันก็ทำประกันชีวิตด้วยนะ ประกันชีวิตอุบัติเหตุนะครับ น้องสาวก็ได้ไปหลายล้านนะ มันให้น้องสาวคนนี้คนเดียวเลย มันรักน้องมันมาก นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้หรอกเรื่องพวกนี้นะ มันต้องประสบพบเจอด้วยตัวของเราเอง อาจารย์ถึงบอกว่าอย่าเพิ่ง ไป ปรามาสใครว่า พิธีกรรมพวกนี้แหละมันหลอกลวง ถ้าตัวเองยัง ไม่ได้รู้ก็อย่าเพิ่งพูดนะครับ เงียบๆไว้ ดูๆไปก่อน มันเป็นยังไง ดูๆไปก่อนประมาณนั้นเนาะ บางคนเนี่ยปรามาสนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีจริงนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง หากไม่ช่วยผ่อนบ้านผ่อนรถออกจากบ้านกูไปทั้งหมดอะไรอย่างนี้ เนี่ยคนที่เขาไม่มีความศรัทธาเรื่องพวกนี้ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ มองว่าองค์เทพเทวดาเป็นภาระเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องมาอยู่อะไรอย่างนี้ อาจารย์หน่อยดูองค์เทพเทวดาเต็มทั้งหิ้งเลยนะครับ ทั้งห้องนึงเลยเนี่ยนะ อาจารย์ก็นั่งทำงานอยู่ข้างหน้าท่านนะครับ นี่แหละครับ คนที่มันไม่มีความเชื่อในเรื่องพวกนี้ก็ไม่เป็นไร คุณรู้ว่าองค์เทพเทวดาท่านจะผ่อนบ้านผ่อนรถให้ยังไง นะคุณก็พูดเอามันน่ะ พูดสนุกปากน่ะ คุณรู้ไหมสายมูที่เขานับถือองค์เทพเทวดาเขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมานักต่อนักแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ศรัทธาในเรื่องพวกนี้ คุณก็ไม่ต้องพูดเอามัน นะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ว่าคุณจะมาพูดแบบสนุกสนานเฮฮาไปนะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง เข้าใจในบริบทด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าองค์เทพเทวดาท่านจะช่วยให้ทุกคน มีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ อาจารย์บอกได้เลยว่าอาจารย์อยู่กับองค์เทพเทวดาอาจารย์รู้ว่าท่านดลจิตดลใจดลบันดาลได้จริง และเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆเรารับรู้ในเรื่องพวกนี้จริงๆนะ มาคุยกันนะครับอาจารย์จะพูดให้ฟังว่าองค์เทพเทวดาท่านดลบันดาลได้ยังไง ท่านดลบันดาลแบบนี้ ตั้งใจฟังนะพวกที่ไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธาเกี่ยวกับองค์เทพเทวดานี่เป็นความรู้ใหม่ที่ไม่มีเรียนในห้องเรียนไม่มีในตำรับตำราไม่มีในพระไตรปิฎกนะ อันนี้รู้ด้วยตัวของอาจารย์เองนะครับเรียกว่าปัจจตัง นะครับนี่เป็นปัจจตังของอาจารย์นะอาจารย์รู้ด้วยจักระที่6นะครับมีเซนส์ที่ไม่เหมือนคนทั่วไปที่เขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เขาไม่มีเซนส์เหมือนอาจารย์เนาะต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับอาจารย์รู้ในเรื่องพวกนี้นะครับองค์เทพเทวดาท่านก็จะมาบอกในสิ่งที่อาจารย์อยากรู้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจารย์อยากรู้แต่ว่า เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้ด้วยตัวเราเองเราก็ถามองค์เทพแล้วท่านก็มาบอกเอง ขอให้เรามีความเชื่อและความศรัทธานะ องค์เทพเทวดาท่านดลบันดาลให้เรารวยได้ไหมอาจารย์บอกได้เลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าดลบันดาลให้เรารวยแบบไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่ ท่านดลบันดาลได้แต่ว่าท่านจะ เกินกรรมของเราไม่ได้เกินกำลังบุญของเราไม่ได้แต่ถ้าเรามีกรรมหนักอยู่นะฟังไว้นะครับคนที่มีกรรมหนักอยู่ อย่างเช่นคนที่เคยทำแท้งนะ ถ้ามีกรรมหนักในส่วนนี้นะครับท่านก็จะดลบันดาลไม่ได้นะต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย บางครั้ง เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมให้ องค์เทพเทวดาท่านก็ฝืนกรรมของเราไม่ได้เราก็ต้องรับกรรมในส่วนนั้นนะครับองค์เทพเทวดาท่านถึงฝืนกรรมเราไม่ได้นะกรรมเรา ถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมองค์เทพเทวดาท่านก็ช่วยเราไม่ได้นี่อาจารย์บอกเลยเอาตรงไปตรงมาเลย อย่างที่สองนะครับท่านดลบันดาลไม่ได้เกินกำลังบุญของเรา สมมติว่ากำลังบุญเราเนี่ยเราเป็นคนทำบุญมีน้อยนะครับทำบุญมีกำลังบุญตีเป็นตัวเงินแล้วอยู่ประมาณ 5,000 บาท แต่เราบอกสาธุองค์เทพเอ้ยขอให้ลูกหลานถูกรางวัลที่หนึ่งอันนั้นคือ6 ล้าน ถามว่า เราจะได้ยังไงองค์เทพเทวดาท่านก็ ดลบันดาลเท่ากำลังบุญของเรากำลังบุญเรามี 5,000 เราก็ได้แค่ 5,000 นั่นแหละจะไปถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ อย่างมากคนก็ถูก2ตัวท้ายนั่นแหละ3ตัวหน้าก็ว่าไปที่ไม่เกิน 5,000 นะ ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยไม่ใช่ว่า ถ้าองค์เทพดลบันดาลได้ก็คงไม่มีใครยากจนก็คงไม่มีใคร เจ็บไข้ได้ป่วยมันเกี่ยวกันตรงไหน มันไม่เกี่ยวนะ ท่านดลบันดาลแบบนั้นไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจด้วยท่านฝืนกรรมมนุษย์ไม่ได้ ท่านก็อยู่ใต้กฎแห่งกรรมเหมือนเราเหมือนกัน คุณไม่เข้าใจคุณพูดเอามันพูดให้สาวกวิดไว้กับตู้หูนะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้คนตื่นธรรมพูดอย่างนี้อาจารย์ไม่ค่อยโอเค มันไม่ถูกต้อง นะไปพูดเอามันพูดให้ร้ายองค์เทพทั้งที่ตัวเองนะเคย ขายพระแม่กวนอิมมานานเป็น10 ปีหาเลี้ยงชีพด้วย พระแม่กวนอิมนะครับท่าน ช่วยไม่ได้เพราะตัวเองติดกรรมอยู่ก็ไปโทษท่านไปด่าทอต่อว่าท่าน มันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ คนที่มาอยู่สายองค์เทพเทวดาแล้วเนี่ยถ้ามาถึงจุดหนึ่งแล้วนะ คุณจะหักเหไปแบบเป็นพุทธจ๋าอย่างนั้นไม่ ยากนะครับแต่ว่าบางครั้งคนที่มันเข้าไม่ถึงเหมือนอาจารย์ไง คุณเปิดตาที่สามไม่ได้เหมือนอาจารย์ไงคุณไม่เห็นในสิ่งที่ องค์เทพเทวดาท่านทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่รับรู้ในเรื่องพวกนี้คุณไม่เห็นพวกนี้คุณก็เลยมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ดลบันดาลไม่ได้ อาจารย์ถึงบอกว่าให้กด Subscribe ไว้กด Subscribe หมอน้ำทูตสามโลกไว้ เพราะอาจารย์ขอกับองค์ปู่ศรีสุโธนะครับอาจารย์ขอท่านพันล้านนะครับ องค์ปู่ศรีสุโธท่านบอกอาจารย์ว่าไงรู้ไหมอาจารย์พูดต่อหน้าองค์ปู่เลยนะ องค์ปู่บอกว่ากูไม่ให้มึงแค่นี้หรอก นั่นแหละอาจารย์เลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อว่าองค์เทพเทวดาดลบันดาลได้ไหมก็กด Subscribe ของหมอน้ำทูตสามโลกไว้ แล้วมาดูว่าหมอน้ำจะเป็นเศรษฐีพันล้านกี่โมง มันก็แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย เรา ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองดิ อย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะ อย่าไปเชื่อใครครับทุกสิ่งทุกอย่างเราให้พิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้วเราจะรู้เองว่า สิ่งที่เราทำอยู่นะมันเป็นยังไงมันใช่ไหม แล้วหมอน้ำจะรวยจริงหรือเปล่ามันทำยังไงมาดูกันนะ มันก็ต้องใช้เวลานะครับบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถึงเวลาอาจารย์ก็ยังมีเงินอยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองอาจารย์พูดตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ นะอาจารย์ก็มีเงินแค่หลักหมื่นนะครับยังไม่ถึงหลักแสนหลักล้านเลย นะนี่แหละแต่ทำไมอาจารย์ถึงมั่นใจเพราะอะไรครับเพราะว่า อาจารย์เคย ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ แล้วองค์ปู่ศรีสุโธท่านลงมาถึง3 ครั้ง 3 หน นะครับท่านว่าไงรู้ไหมท่านบอกว่า ศรัทธาอย่าเคลือบแคลงลูก ศรัทธาอย่าสงสัย ศรัทธาไม่ต้องคิดอะไรนะครับให้ศรัทธาให้สุดจิตสุดใจแล้วสิ่งที่ลูกปรารถนาลูกจะได้ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันแค่นั้นเองครับท่านไม่ได้มา อะไรมากมายเลยเวลาท่านพูดอย่างนั้นแหละ มันเป็นอะไรที่ อธิบายยากนะครับถ้าไม่เจอด้วยตัวเองนะ